สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ผมมีข้อสงสัยมาพูดคุยชวนเพื่อนๆพูดคุยกันนะครับ คือผมสงสัยตอนนี้ประเทศญี่ปุ่นจะเจ๊งหรือเปล่าครับ ประเทศญี่ปุ่นณตอนนี้ครับผมจะเจ๊งไหมครับตอนนี้เงินฝากตอนนี้ผมได้ยินมาว่านะเขาว่ามาว่าติดลบนะครับเงินฝากธนาคารของประเทศญี่ปุ่นอ่ะเขาติดลบแล้วค่าเงินเยนตอนนี้ อ่อนมากๆดิ่ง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 ลงไปเรื่อยๆไหลไปเรื่อยเงินไหลแห่ไหลออกนอกประเทศญี่ปุ่นอ่ะเยอะมากแล้วก็ได้ข่าวว่าตอนนี้ ล่าสุดตอนนี้รัฐบาลญี่ปุ่นอ่ะเป็นหนี้ท่วมหัวเลย หนี้ท่วมเต็มไปเลยนะครับเต็มกระบาลเลยอ่ะเพื่อนๆครับอย่างนั้นเลยพูดกันแบบห้าวๆเลยอะไรอย่างนั้นอ่ะเพื่อนๆครับ คือตอนนี้แล้วมีปัญหาตรงที่ว่าคนแก่ก็เต็มเมืองแล้วก็อัตราการสืบพันธุ์เนาะเขาเรียกว่าอะไรนะเจริญพันธุ์เขาเรียกว่าอัตราการเกิด ก็ต่ำสวนทางกับ ผู้สูงอายุที่มีจำนวนมากขึ้นเนี่ยค่าเงินเยนณตอนนี้ผมก็ทำไมมันอ่อนยวบยาบขนาดนั้นเลยเพื่อนๆครับแล้วก็ไม่มีท่าทีที่จะฟื้นด้วยนะ มันผมไปดูย้อนหลังหลายปีล่าสุดปีหลังๆสุดเนี่ย โอ้โหแบบว่าค่าเงินอะ ดิ่งดิ่งดิ่งคือผมติดตามมาเป็นแรมเดือนแรมปีละโอ้โหมันดิ่งลงไปเรื่อยๆเลยนะมันอ่อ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 นไปเรื่อยๆ คือสังเกตว่ามันจะดิ่งลงเหวทุกวันทุกวันเลยถ้าเทียบกับค่าเงินสกุลอื่นๆเงินเยนมันอ่อนแอมากเลย อ่อนแอมากแล้วก็เงินถ้าเทียบกับเงินบาทเรานะ เอาไปแลกกับ ยังได้เยอะอยู่นะเงินบาทเรายังดีกว่าด้วยซ้ำนะยังรู้สึกว่าเงินบาทเรายังแข็งกว่าเงินเยนด้วยซ้ำมั้งณตรงนี้ใช่ไหมครับเพื่อนครับ เหมือนนโยบายการเงินของญี่ปุ่นเนี่ยเหมือนเขาจะอารมณ์เหมือนปล่อยจอยอะแบบว่าปล่อยเลือดไหลตามกลไกระบบเงินทุนระบบ การเงินทุนนิยมอะไรอย่างเงี้ยนะไปตามยถากรรมเลยแบบว่าเขาไม่ เขาต้านไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคือ มีช่วงหนึ่งนะที่มีข่าวว่าญี่ปุ่นอ่ะเขาพยายามที่อัดเงิน ไม่ ล่าสุดนี่เองอ่ะเพื่อนๆลองไปหาใน Google ได้นะผมอ่านแวบๆผมเห็นอยู่ว่าเขาพยายามใช้เงินเยนอ่ะพยายามเอาเงินจากเงินทุนสำรองมาพยุงใช่ไหมพยุงเงินค่าเงินเยนอ่ะ เป็นหลายหมื่นล้านเหรียญเลยหลายหมื่นถ้าจำไม่ผิด 2-3 หมื่นล้านเหรียญหรือว่า 3-4 หมื่นล้านเหรียญนี่แหละ ในข่าวไม่นานมานี้นี่เองเพื่อที่อุ้มเขาเรียกว่าเงินเยนอ่ะไม่ให้มันอ่อนไปมากกว่านี้แต่ พออัดฉีดเข้าไปปุ๊บใช่ไหมครับ มันอยู่ได้ไม่กี่วัน 2-3 วันมั้ง 2-3 วันแล้วมันก็ร่วงต่อแล้วเงินที่ ที่ 3-4 หมื่นล้านอะ ที่เอาไปช่วยเรื่องค่าเงินของค่าเงินเยนอะสุดท้ายเหมือนพอร์ตแตกครับพอร์ตแตกก็คือเงินหายวับไปเลยเงินหมื่นกว่าล้านอะ หมื่นกว่าล้านเหรียญนะครับ หายวับไปกับตาเลย 2-3 วันเอง แล้วเงินเยนมันก็อ่อนต่อ อ่อนต่อลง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 ไปเรื่อยๆ ถ้าผมจำไม่ผิดนะมันมีข่าวนี้อยู่เพื่อนๆไปหาได้นะมันมีอยู่ว่ารัฐบาลญี่ปุ่นอ่ะเขา อัดเงินไปช่วงแค่ เงิน 3-4 หมื่นล้านนี่แหละ 3-4 หมื่นล้านเหรียญหายวับไปกับตาภายใน 3-4 วันเอง คือมันเอาไม่อยู่อ่ะมันเอาไม่อยู่ประมาณตอนเนี้ย ประมาณว่าคนญี่ปุ่นอ่ะณตอนเนี้ยเพื่อนๆครับ แถมไม่พอนะ ล่าสุดเนี่ยคือรัฐบาลญี่ปุ่นก็เหมือนจะปล่อยตามยถากรรมละคือไม่เอาเงินไปแบบว่ากดค่าเงินเยนละเพราะว่าพอร์ตแตกไปแล้วรอบนึงอะไรอย่างเงี้ย แล้ว ทำให้ณตอนเนี้ย ก็ปล่อยให้มันอ่อนไปสุดซอยเลยอ่ะ รัฐบาลญี่ปุ่นอ่ะเขาก็เหมือนจะการคลังญี่ปุ่นเขาก็เหมือนจะปล่อยให้สุดซอยแล้วก็ตอนเนี้ยได้ข่าวว่าไอ้ดอกเบี้ยธนาคารเขาว่าฝากติดลบนะครับแล้วก็เงินเฟ้อก็ปล่อยยาวเลยตอนนี้คือตอนนี้เงินเฟ้อมันเป็นทั่วโลกเนาะแต่รู้สึกว่าตอนนี้ญี่ปุ่นมันเหมือนจะหนักกว่าเพื่อนหรือเปล่าวะ อันนี้ไม่แน่ใจนะว่าแต่ค่าเงินมันอ่อนลงมากๆเลย ประมาณว่าตอนนี้ประชาชนญี่ปุ่นถ้าฝากเงินในธนาคารนะตอนนี้เหมือนโดน2เด้งนะครับเด้งแรกก็คือมูลค่าเงินมันก็เฟ้อไปตามปีตามภาวะเงินเฟ้อณปัจจุบันของโลกใช่ไหมครับณตอนนี้ก็ตามกลไกเนาะตามกลไกเด้งที่2ก็คือถ้าฝากเงินทิ้งไว้อย่างเงี้ยผ่านไป1ปีดอกติดลบอ่ะมันไม่ได้มีบวกเหมือนบ้านเรานะดอกติดลบอะไรอย่างเงี้ยนะ อันนี้ผมได้ยินข่าวว่ามาอย่างเงี้ยนะญี่ปุ่น ผมได้ยินว่าทรัพยากรส่วนใหญ่ก็นำเข้ากันซะเยอะด้วยนะ นำเข้าอีกก็คือโดยเฉพาะอย่างเช่นเรื่องของพลังงานอย่างเงี้ยเนาะส่วนอาหารการกินของญี่ปุ่นที่เราดูโอ้โหอาหารการกินดีๆนู่นนี่นั่นใช่ไหม ที่เห็นขายคับคั่งนู่นนี่นั่นอ่ะ แต่เอาจริงๆนะ มันก็เหมือนไม่พอเลี้ยงคนทั้งประเทศหรือเปล่า ไม่แน่ใจ เพราะมันอาหารเนี่ยคืออย่างนี้ครับมันต้องนำเข้าช่วยอ่ะมันต้องเอามีอาหารการกินต่างๆมันจะต้องนำเข้าช่วยนะเพราะว่าญี่ปุ่นเป็นประเทศที่มีภัยธรรมชาติอยู่ตลอดเวลาเพื่อนๆครับตลอดทั้งปีอ่ะสึนามิน้ำท่วมแผ่นดินไหวอะไรเงี้ยที่เราเคยเห็นว่าคือพื้นที่การเกษตรมันก็จะพังแบบว่าทุกปีทุกปีอะไรอย่างเงี้ยแล้ว พื้นที่เขาเรียกว่าผลผลิตมันก็อาจจะผลิตไม่เพียงพอ คิดว่านะอาจจะผลิตไม่เพียงพอนะ อันนี้เพื่อนๆที่อาจจะที่อยู่ญี่ปุ่นอาจจะมาแชร์ข้อมูลกันหน่อยนะว่าเฮ้ยมันสถานการณ์เป็นอะไรยังไงอย่างเงี้ยเนาะเรื่องการเกษตรหรือว่าการกินอะไรอย่างเงี้ยเนาะ มันอาหารมันก็เลยแพงมั้งแล้วก็นำเข้าด้วยอาจจะเป็นปัจจัยหนึ่งเนาะปัจจัยหนึ่งนั่นเองนะครับอันนี้ ผมได้ยินเขาว่ามานะอันนี้เพื่อนๆอาจจะผมอาจจะคาดเคลื่อนเพื่อนๆก็มาแก้ต่างได้นะอันนี้มาแชร์มุมมองแชร์ข้อมูลกันเนาะส่วน เรื่องบวกกับตอนเนี้ยรัฐ ของเขาอะ ผมได้ยินมาว่านะ เขาเองอ่ะ ที่เป็นหนี้ท่วมเนี่ยเขาเอาเงินไปสร้างสาธารณูปโภคพื้นฐาน ในประเทศอ่ะซะเยอะคือกู้มาเยอะ แล้วก็มาสร้างอะไรเนี้ย ซะเยอะมันก็เลยหนี้ท่วมเลยนะครับหนี้ท่วมตอนนี้ไม่รู้ว่าหนี้เป็นยังไงอะไรยังไงบ้างนะตอนเนี้ย เหมือนตอนนี้ญี่ปุ่นอ่ะจะไม่ค่อยน่าลงทุนเท่าไหร่คือนักลงทุน ต่างประเทศต่างชาติส่วนใหญ่ตอนนี้เหมือนเขาจะแห่เงินออกไปละ ขายเงินเยนทิ้งแล้วก็ไปลงทุนไปเอา ย้ายเงินไปประเทศอื่นอะไรอย่างเงี้ยนะไปลงทุนที่อื่นเนี่ยแต่ด้วยเงินเยนที่มันอ่อนมากๆเนี่ย รัฐบาลญี่ปุ่นเขาก็ เหมือนจะพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสนะ คือตอนนี้เหมือนเขาจะส่งเสริมการท่องเที่ยวการท่องเที่ยวให้มากขึ้น แล้วคนญี่ปุ่นช่วงนี้เขาก็ต้อนรับขับสู้อย่างดีเลยต้อนรับนักท่องเที่ยวต่างชาติอะไรเงี้ยอยากให้มาชวนมาเที่ยวญี่ปุ่นเยอะอะไรเงี้ยเพื่อที่จะมาใช้จ่ายในประเทศญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ย เพราะตอนนี้ มันเขาเรียกว่าอย่างเงินเยนเราใช่ไหมเงินบาทเราอะไปแลกเงินเยนตอนนี้ได้เยอะแล้วก็ไปจับจ่ายใช้สอยก็น่าจะได้เยอะกว่าแต่ ก็อย่างว่าเพื่อนๆครับว่าค่าครองชีพเขาแพงเนาะเขาแพงอย่างค่าแท็กซี่นี่ล่ำลือมานานแล้วว่าโอ้โหค่าแท็กซี่เขาแพงมาก เนี่ยแล้วบริการแต่เรื่องบริการน่ะไม่มีโกงแน่นอนนะไม่เหมือนประเทศอื่นที่ต้องระวังใช่ไหมแต่ประเทศนี้เขาซื่อสัตย์อะไรอย่างเงี้ยเนาะ บริการดีอยู่แล้วแต่มันแพงอาหารการกินก็จะน้องๆ เที่ยวยุโรปอ่ะคือผมเคยไปเที่ยวญี่ปุ่นครั้งนึงก็คือโอ้โหกินทีนึงก็ 200-300 นะครับ ชามนึงมื้อนึงอะไรอย่างเงี้ย 200-300 บาทเรานะ 200-300 บาทเราเลยอ่ะ มื้อนึงเนี่ย อันนี้ผมก็จำไม่ได้ละผมจำไม่ได้ผมไปเที่ยวนาน เพื่อนๆอัปเดตราคาหน่อยนะว่าเอ้ยราเมงเอาราเมงก็ได้อะราเมงชามนึงอะไรเงี้ยมัน เท่าไหร่หรือว่าอาหารสตรีทฟู้ดเขาอะตอนนี้มันเท่าไหร่อะไรยังไงเนาะ ผมเคยเห็นสถิติข่าววันนั้นผมดู YouTube แป๊บนึง จำไม่ได้เขาเอาสถิติ อัตราผู้สูงอายุของญี่ปุ่น มาวัดกับอัตราการเกิดของคนญี่ปุ่นมันสวนทางกันแบบว่า อัตราการเติบการ เขาเรียกว่าอัตราผู้สูงอายุ แล้ว มันชันขึ้นเยอะมากเลยกราฟมันชันขึ้นเยอะมากส่วนอัตราการเกิดของเขาอะ ดิ่งลงแล้วมันสวนกันอะสวนกันอะสวนกันแล้วเขาก็พยากรณ์นะว่า ถ้าสถิติมันยังเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆอ่ะเขาบอกว่าประเทศญี่ปุ่นอาจจะเป็นประเทศร้างได้ ในที่สุดเป็นประเทศร้างคือไม่มีคนอยู่อ่ะ ไม่มีคนอยู่อาศัยแล้วตอนนี้ผมได้ข่าวว่าหลายๆหลายๆบ้านที่ในที่ญี่ปุ่นหลายๆบ้านเขาก็ปล่อยร้างซะเยอะนะ ประชากรมันอาจจะลดลงตรงนี้ด้วยหรือเปล่าเนี่ยมันเป็นวิกฤตหรือเปล่านี่ไม่รู้นะญี่ปุ่นสถานการณ์เป็นยังไงนะเพื่อนๆใครที่อยู่ญี่ปุ่นอัปเดตกันหน่อยเนาะเล่าสู่กันฟังกันหน่อยเนาะผมอยากรู้เหมือนกันเนาะ คือหลังจากโควิดเนี่ยหลังจากโควิดที่ผ่านมาเนี่ย ผมเชื่อว่าผมคิดว่านะเศรษฐกิจมันพังทั่วโลกอยู่แล้วมันพังผมมันไม่ใช่เฉพาะญี่ปุ่นหรอกเนาะแต่ญี่ปุ่นนี่ คือเป็นเสือเศรษฐกิจมาอย่างยาวนานแต่กลายตอนนี้เป็นเสือป่วยมาลอมมาล่อแล้ว มาลอมมาล่อแล้วตอนนี้ก็คือว่า หนักอยู่นะ อย่างประเทศที่โอ้โหแข็งแกร่งสุดๆในเรื่องของฐานเศรษฐกิจอย่างเงี้ยแต่ก็ หนักอยู่นะผมว่าอ่วมอยู่พอสมควรนะ คือเพื่อนๆดูจากเงินเยนก็ได้ค่าเงินเยนเอาไปเทียบกับสกุลเงินไหนตอนนี้ดิ่งหมดเลย อ่อนค่ากว่า เงินอื่นหมดเลย ไปเทียบกับ UJ ก็ได้ UJ หรือว่า USD JPY ก็ได้หรือว่า EUR ยูโรเทียบกับ Japan ก็ได้ตอนนี้โอ้โหอันนี้ไม่ต้องพูดถึงเอาเทียบกับเงินบาทเราก็ได้อะเงินบาทเราก็ได้เงินบาทกับเงินเยนเนี่ย เรายังดีกว่าด้วยซ้ำใช่ไหมณตอนนี้ ก็มีช่วงหนึ่งที่เกือบไปแตะๆ1ดอลลาร์ต่อของไทยเรานะเกือบ30บาทตอนนั้น37มั้งผมจำไม่ผิดนะก็เกือบๆนะแต่ตอนนี้ก็ drop ลงมาก็ตอนนี้ก็แข็งค่าขึ้นมาก็35ก็ยังพอเอาอยู่ ครับ แต่สิ่งหนึ่งที่มันย้อนแย้งนิดนึงนะเพื่อนๆครับผมข่าวล่าสุดตอนนี้ย้อนแย้งนึงคือในขณะที่นักลงทุนส่วนใหญ่อะเขาแห่ย้ายฐานการลงทุนใช่ไหม ย้ายเอาเงินออกจากญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยแต่ผมงงว่าข่าวล่าสุดคือปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์นะครับปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์แกให้บริษัท Berkshire Hathaway อ่ะท่านผู้ชมไปหาไป search ดูข่าวได้ข่าวล่าสุดไม่กี่เดือนที่ผ่านมานี่เอง ไม่กี่เดือนที่ผ่านมาสดๆร้อนๆนี่เอง เขา วอร์เรน บัฟเฟตต์อ่ะก็คือว่าเขามีบริษัทชื่อว่า Berkshire Hathaway ใช่ไหมครับ ของแกเนี่ย เอาเงินจากบริษัทแกไปลงทุนซื้อหุ้น ในญี่ปุ่นอ่ะหลายตัวเลยบริษัทใหญ่ๆหลายตัวเลย เนี่ยคือจัดหนักอ่ะหลายตัวเลยลง 4-5 ตัวนะผมจำไม่ผิดนะหลายบริษัทเหมือนกันนะมิซุยอะไรผมจำไม่ผิดนะเพื่อนๆไปหา search หาดูได้นะไม่กี่เดือนที่ผ่านมาเนี่ยเขา เพิ่งลงทุนไปอ่ะ ผมก็งงว่าเฮ้ย แปลว่าญี่ปุ่นมันต้องมีอะไรดีอยู่หรือเปล่าเพราะว่าวอร์เรนอย่างปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์เขาอาจจะเห็นตรงนี้ หรือว่า เฮ้ยของถูกของดีราคามันลดลง มันช่วง flash sale อะไรอย่างนั้นหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่รู้นะ ไม่รู้ผมก็ไม่มีความรู้เรื่องการลงทุนมากเท่าไหร่นะอันนี้มาเล่าสู่กันฟังแล้วเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรแล้ว ท่านใดที่อยู่ญี่ปุ่นนะตอนนี้สถานการณ์เป็นไงบ้างนะลองมาเล่าสู่กันฟังหน่อยเนาะอยากรู้เหมือนกันนั่นเองนะครับเพื่อนครับ